สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้จะพาทุกท่านมากินตำกุ้งกับอิหลายูกินะคะ บอกเลยนะคะว่างานนี้รู้จักคำว่าอร่อย Amazing เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าอร่อยมากๆค่ะ พี่หยกกับพี่เฟิร์สเป็นคนจัดการนะคะ บอกเลยนะคะว่าน่ากินมากๆเลยค่ะ น้องยูกิก็ทานแต่กุ้งนะคะ
ค่ะโฆษณาอันนี้คืออะไรคะ
น้องกินแค่นิดเดียวเองนะคะ
อันนี้คือตำบักหุ่งลายลายหยกเราตังไว้
แล้วก็ มาร้องเพลง มอบความสุขสนุกสนานให้กับแฟนคลับได้รับชมทางไลฟ์สดอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศของการกินส้มตำ
อันนี้คือ นะคะวันนี้รับเกียรติจากเอ่อเนออาโภชนานะคะมาทำแนวกินให้กินนะคะวันนี้
ที่อร่อย Amazing กันค่ะ
มื้อที่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
มื้อที่สอง
อ่ะ
ผมชา
อันที่สองนะคะอันนี้ก็คือ
ยำรวม
ยำรวมมี
เล็บมือนางกับกุ้ง
มีตีนมีฮะ
ไม่
เล็บมือนาง
แล้วว่าตีน
มีเล็บมือนาง
แล้วก็กุ้ง แล้วก็หมูสับ
มี มีเล็บมือนางแล้วก็มีกุ้งนะคะแล้วก็มีหูสับแล้วก็มีเอ่อ บักถั่วใส่บักถั่วด้วยนะคะ
ถั่วลิสง
ถั่วลิสง
ตำเล็บมือนาง
อันนี้เป็นตำเล็บมือนางแล้วก็อันนี้คือตำอะไรคะ
กุ้งตำกุ้งสุก
อันนี้คือตำกุ้งสุกนะคะ
นะเปิดก็ต่ำเร็วแท้
โดยคร่าวๆก็จะประมาณ ยินดีต้อนรับแม่ๆจากบ้านโตเกียว
สุดๆ
หรือเปิดร้านอาหารเลย
นะคะสวัสดีครับ
แม่
เมื่อว่างเนาะ
เสียว
อุ้ย
นี่ครับ
ว่า
อ๋อสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับแม่ๆจากเอ่อโตเกียวมิวสิกนะคะ
โคตรต่ำแบบเร็ว
ขอบคุณมากค่ะที่ตามให้กำลังใจนะคะน่ารักมาก บ้านหิวดิแม่ยังกินเล่นเนาะจ้า
อืม ไม่ต้องเอาเรื่องไปบ้างอ่ะ
โอ้สัก ไหว ใหญ่เลยดิ
ตอนแรกไปนึกว่าจะบ่แม่นสักลาย
บอเมียนมีแต่อันพีพีแดนเซอร์วันเอาหยกมือสักชื่อน้องทำไมบอกโตไว้
เข้ามาทอดซักคือยุกิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่สัก
เจ้าขึ้นนึกถึงอันซื้ออย่าง
สักใหญ่
ก็สิคิดว่าชื่นชอบน้องนี่น้องก็เลยสักซื้อน้องลงแขนมาได้แท้
เออ
ซื้อเจ้าของก็คือโตไว้
แล้ว
มาได้ชื่อแฟน
เอา
เอา
จะลาแบ
อุ้ยจะลาแบอีหลีคุณนา
เราจะเราจะ
ตามมารักค่ะอุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
วันนี้เรากินข้าวพาแรง
ถ้าจะกินในรูปแบบเลย
แฟนซื้อเหี่ยวดิ
กลับไปนั่งกินกันแล้วน้ำนองแล้วกับ
ผู้ใดเหี่ยว
ช่วยช่วยกัน
แล้วก็ล่างมัน
แฟนแฟนซื้อว่าเหี่ยวจะหาซื้อภาษาอังกฤษว่าอยากเหี่ยวเออ
อุ้ย
ก็เลยใส่ไฟ
โป๊มากคุณนะ
โป๊ะมากคุณนา
โป๊ โป๊
ก็เลยเป็นเหี่ยว
คุณนากินอะไร
คุณ
เสียวเมื่อกี้คืออะไร
คุณนาคือโป๊เนี่ย
คุณนากินหยัง
คุณนาโป๊ให้มาก
คุณนากินอีหยัง
กี้ก็ขยับอันอันค้ามาตินิดนึง
คุณน้าจะกินนั่น อิตาเลียนโซดาคุณน้าก็เลยเปิดโซดา
แล้วเขาจังสูตรแบบสูตรไม่แบบฟังมันเนี่ยสิแล้วพี่เรานากินตั้งนี่
อย่างไรว่าเบิ่งอะไร เอาลงดู
อืม
เสียง
อ๋อคือลงแล้วอ่ะมันขออะไรแล้ว
ก็เขาไม่ได้คอยบอกคนก็ได้ยินอยู่
เจ้าเนาะ อีหยังลูก กินอยู่บ่ อะไรคะ
สุดๆผักสดเยอะมากค่ะทุกคนแม่แม่ได้อะไรกินคะได้อย่างกินแลกกันค่ะ ขอบคุณแม่จากบ้านโตเกียวนะคะ โอ้แม่แม่ตามมาหลายตัวนี่
เป็นตามมาบอกว่ามื้อนั้นลืมหยังไว้หัน
อุ้ย
แรงมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับอะไร
ยัง
เนี่ย
วันไหนว่างรับเชิญบ้านแกอีกนะครับไม่แม่รอเชิญครับ
ยินดีค่ะ
ยินดีมากๆเลยครับ
ตรงนี้งานว่างๆเลยค่ะเรียกใจเรียกหาได้
ลูกกาดำหน้าได้เบิร์ดไหม
โบกาดับหน้า
ให้หนูไปแบกมั่นก็ได้ค่ะเคยเห็นอยู่มั่นสำปะหลังจ้างหนูไปเนี่ย
เอาหน้าเปล่า
หนูเคยเห็นอยู่จ้ะตากฝนกระบอง
เย้ ไม่ย้ายบ้านดูนี่มาอะไรจะไม่ออกแล้วถ้าไปร้องเพลงลม
ขอบคุณแม่ยายค่ะ
อ่ะติดติดให้แล้วเลยนะคะมาลุกขึ้นติดมาอะไรหน่อยได้ไหม
มาเดี๋ยวกีติดเอง
อ่ะอ่านก่อนอ่านอันนี้บ้านอ่านแต่ละบ้านก่อน
ตำนานบทใหม่ค่ะทุกคน
ปีวันไหนอีก
อ่ะอ่าน
ติดมาลัยเองค่ะ
อ่านพร้อม
ขอบคุณแม่ยายบ้านดุงนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณบ้านฮากิหนูยูกีขอบคุณแม่วิสาแม่ป้อมแม่ชุติมาแม่สีนวลแม่ แม่เสมอแม่บอก
แมน
แม่เสมอ
อ่ะ
บ่แม่นแม่เสียมาพี่
ไปขอบคุณเอง
เออ แม่เสมอนะคะแม่ทองขานแม่อุมาพรแม่นกนะคะแล้วก็พี่แซม
โอ้ ย ฉันตื่นจากประเทศจองขาแห้งเจ็บ
แม่อัญลิน พี่เจี๊ยบแม่กัญญาแม่วิสาแม่มนพี่แม่กิติยาแม่นุสลาแม่พร
ลูกกับพ่อจะว่าเอา ขาข่อยสิหน่อย
ยู เอส เอ ป๊าป๊ามามี สุกัญญา ยู เอส เอ พี่หมอ นะคะพี่
ว้ายยกยก
แม่เขียนยังอีกกี่อ่านบ่ออก
อ่านด้วยยกเนี่ย
วุบอก
พี่พี่วี
พี่วี
พี่วีพี่วีแล้วก็แม่ลุงตะวัน
ยกยังไปไหมแค่นั้น
ขอบคุณพี่วี แม่ก็ได้
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่วีนะคะขอบคุณแม่รุ่งตะวันขอบคุณแม่ตู่ด้วยนะคะ
ตีให้มันนายกตีให้และออกห่างๆกัน
อันนี้อันนี้อ่านยัง
อ่ะแล้วฮาร์ป
สวัสดีครับ
มา ก่อนย่อมแล้ว
ตุ้มหู
เพราะกูละเมียเอาอีนี่ไปปวดบ้านข้าแก่
นี่นะคะเราติดเองค่ะ
รับได้กินเขา
อันนั้น
ใส่ฟาดเขาเบิดไปเพื่อนดีกว่า
ตำนาน
เอาไปไปอยู่ในห้องคน
โอ้
แม่แม่มีใครได้ดูรายการดาราล้อกันเล่นบ้างคะเป็นยังไงบ้าง เป็นมีมใน ติ๊กต็อก เยอะมากเลยอ่ะเห็นพี่ๆเขาไปตัดลง
มา มี
คือ
มีเลย
อยากจะบอกว่าใน
อันรสชาติเดียวกันเลยนายก
เดี๋ยว อยากจะบอกว่าในรายการคือไม่มีการเตรียมกันก่อนเลยนะคะ
ว่าไงใส่ประแดก
ก็คือสดๆเลยแล้วหนูก็ตกใจตามเหตุการณ์จริง
รถ รถ
ๆนี่ตอนห้องไงเขาจะเอาออกบ้างเหรอ
ยังไม่ได้ดูอ่ะ
อือ
จึงว่าแม่
คุณเราขับปุ่นก็ พอกินได้บ่ฮะ
เนี่ย
ไม่มีการเตรียมกันเลยแล้วหนูก็ตกใจทุกทุก
กินบ่ได้หรอก
แบบจับจูด
ตอน ปกติแล้วถ้าถ้าเป็นแบบแบบนี้เขาจะมีการเตรียมใช่ไหมคะแต่อันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกกันเลยอ่ะ ก็คือไม่เป็นไรลูกมาเลยถ่าถ่าทำ
พี่ยังไม่ได้ดูเลยนะ
อืม
บ้านไหนเบิ้ง
จะไม่
หรอ
อืม
แต่ว่าไม่เห็นอย่างข่อยนะข่อยมาเมียเด้อเออ
ไม่ใช่มันติดนี่ออกอยู่หรอตอนนี้ขึ้นรถไปด้วย
น่าจะติด
เหมือนจะติดอยู่นะ ติด
พ่อลูกไปหาจานให้ข่อยดูพ่อ
ตอนที่อยู่บนรถ
ข่อยที่แบงมากินน้ำเจ้า
เดี๋ยวขอบคุณมาลัยก่อน
ไปเอาลงมากินข้างล่างเนาะ
ครับขอบคุณมาลัยนะครับจากมามิสุกัญญา ยู เอส เอ นะครับแม่พร ยู เอส เอ แม่ริชวีแม่วิสาและก็แม่หยาดนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาลัยนะครับขอบคุณ
นี่
ข่อยลูกบ้านนั้น
มามิสุกัญญายู เอส เอ นะครับแม่พร ยู เอสเอนะครับ
มันบ่พอ มันหลายอย่าง
แม่ลิชวีแม่วิสาแม่หยาดนะครับขอบคุณนะครับ
เอาอีก พวกเธอกินให้มึงเนี่ย คือยัง
ให้แม่แม่แคปไหม
มันมีไอ้น้ำสภาพ
แล้วก็บ๊อบบี้ผู้ใดแคป
แล้วก็บ่มีไผแคร์ แคร์บ่ทัน
อีก อีกรอบนะครับหนึ่งสองสาม
เอาหมูอันนั้นเขาอยู่ใส่ ทั้งรถบ่
โอเค
จบ
น้ำบะเนี่ยทั้งกินทั้งร่อง แต่มะฮุง พี่เฟิร์สอร่อยอร่อย
เดี๋ยวพี่ดีเอา
แซ่บแซ่บ แบงค์เราไม่กินข้างล่างดอก
โอ้
เอา
ขนาดย่างขาเดียวยังยังสิบืนใส่อยู่ได้เนี่ย
โอ้
เอาคุณอา
พี่ โอ้
ใส่ละจานเอาไว้แบบ
โอ้
โอ้ โอ้คุณอา
เอา
เจ้าคือเอามาหน่อยแท้
คุณอากินอ่อม
มีมีมีซ่อมไหมฮะ
ไม่ชอบ
ไม่มีฮะกินเลยตักอย่างนั้นแหละซด
มีแต่ซ้อนอ่ะนี่ไง
หรอ
เอาขอบคุณปะ โอ้ย อันนี้ตับอันตีนไก่ที่กันบ่น่ะ
นะคะมาค่ะมาค่ะ
มันก็ล่างเปิด
มันก็อยู่ในกล่อง
อันนี้ต่ำแม่อันนี้เล้าตี
เอาย่ำดอก
นี่ นี่มัน
เราจะกินจุ้ง จุ้งว่าเป็นกุ้งเนี่ยกุ้ง
นี่นี่
หน่อยครับ
นี่นี่อ่ะ
เจ้าไข่กุ้ง
นี่ไง
อืมเรื่อง
อร่อยเปิดเพลงครอบกระเป๋าไป
เอาขอบคุณปะเปิดเพลงนะ
ทุกคน
ภาคไว้ว่าง
ยำรวมอร่อยมากถ้าใครได้กินนะแบบอร่อยมากแล้วก็ไม่เผ็ดเลยนะคะอร่อย
เออเอา
Amazing น้องกันแม่ใน TikTok แม่
จบ
เหมือนจะน้ำลายเหี่ยใส่แล้วค่ะ
น้องกันแม่ใน TikTok มีใครได้ดูไหม
อืม
ดูแล้ว
อร่อย Amazing
ไม่รู้อ่อนว่ามั่วหนาห้าน เด็กหน่อยสองคนนี้มาแต่ตลาดเลยเนี่ย
นะครับ
รวดเร็วมาก
เลิศเลิศเลิศ
ยกไปไหนเดี๋ยวแม่
ครับ
ทุกคนตำมะหุงอร่อยมาก อร่อยจริง ไม่เผ็ดเลย
นี่เปล่าเนี่ย
อร่อยแบบ อร่อย Amazing
มามา
อะไรที่ขอเพลงคออะไรเด้อ
แม่แม่มาทานข้าวด้วยกันนะครับ
ยกยกส้ม เอา
เปิดเพลงคอได้อยู่
เที่ยวอันนะ ต้องเพลงขายปีขายดีคะ
เปิดแจกแตงหนึ่งแล้วเนาะโฆษณาเพลง
บอก
ถูก เอเหอะเอา
มาสิ
เอามาอีกแล้ว พี่จำได้ปะ
เทือกเขา
แม่นบ่เขาเด้อเขาเด้อ
จะปล่อยไปก่อน อืม
นี่ คือดื้อผิดปกติทำนี้
มันห่าว
นี่ทำไมนี่ทำไม
โอ้
มาเด้อพี่น้องแล้วกินแล้วไม่จะเผ็ดเผ็ด
แม่เมยต้องกินเด็กค่ะว่าสั้น ที่แม่
กินเดี๋ยวก็เอามาตัดใช่ไหมล่ะ
เอามาตาแล้วเนาะ
อ่ะซุ้มกินหอด
เพลงนี้ร้องแล้วค่ะงานล่าสุดหนูเปลี่ยนสคริปต์ใหม่
ลองฟังฟังลำ ไว้ห้าเราเราเส้นรุ่นมา
ฮะ
เอ๊ะเอาเพลงนั้นแม่ไหนเนี่ยเก๊
น้องเป่าฟังซัมรุ่น
ฮะอย่างแม่
เก๊กัน อย่างกว่าลิเกไม่ลิเกนะไหน
มันไม่มีคาราโอเกะ
แล้วเรามันบอกว่าฉันลิเก จริงป่ะ ช่วงนี้รีวิวไม่จริงมันป่ะ
หลงซอมันสีเสื่อม
เอาเขาไม่จินแหมหอ
ของแม่จีนแหม
หอโบส
โอ้หอดปะเนอลองมือก่อน
หอดหอด
หอโบสแล้วก็อย่างอีกไม่อยู่
อืม
<laughs> ลืมหลายอยู่เพื่อน
บอกหอดกับขอฟังท่อนเดียว
ใจสร้างมากกับแมน
ท่อนไหน
ใจสร้างมากกับหมอลำ
สามสิบตีบอกไม่สามอย่างใช่ไหม
ฉันสามสิบสี่
สามสิบ
แล้วก็อีกอย่างอีก
ใจสร้างมากเรื่องเขาทีมแล้วก็
ขอบคุณมาลัยจากแม่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอบคุณดาวทุกดวงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะเอ่ออยากจะบอกแม่ๆว่าเฟซหนูเล่นว่าใดๆเด้อค่ะ อันที่เปลี่ยนโปรไฟล์นี่คือหนูเปลี่ยนใน ไอ จี แล้วมัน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 ลิงก์กันมันเลยเปลี่ยนเองนะคะ แต่ว่ายังเขาไปเอ่อไปเล่นบ่ได้นะคะ ก็ผู้ใดอยากทักทายก็เจอกันใน ไอ จี ได้นะคะ เพราะว่าโพสต์โพสต์
ไอซีทิกตอก
ไอ จี TikTok เพราะว่าโพสต์ทุกชั่วโมง ค่ะ ขอบคุณนะคะ เราเจอกันไลน์หน้านะคะคิดฮอดทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ